พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีทุกอย่าง ที่จำเป็นเอาไว้สำหรับเราท่ามกลางความสับสนวุ่นวายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้สิ่งที่ท่านเจอ ดูดีๆดูไม่เห็นก็ขอพระเจ้าเปิดตาให้เห็นมันมีพระพรที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ในวันนี้ พระเจ้าเตรียมแม่น้ำสายหนึ่งเอาไว้สำหรับท่าน ในสมัยนั้นช่วงเวลาที่น่ากลัวก็คือช่วงเวลาสงครามและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในยามสงครามก็คือ การขาดแคลนน้ำ ถ้าน้ำไม่พอใช้ในเมือง หรือศัตรูมาปิดเส้นทางน้ำอีกไม่นานเมืองนั้นจะ ล่มสลายจะต้องแพ้อย่างแน่นอน แต่ในข้อนี้พูดถึงว่าท่ามกลาง โลกที่กำลังอลหม่านสับสนนั้น เมืองที่ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยมีน้ำสะอาดอย่างดีไหลอย่างต่อเนื่องมากมายเกินพอ